สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กพิซซ่าค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆค่ะ เมนูไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ ก็คือนมสดค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทรายนะคะ เจ็ดสิบ กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา แล้วก็ไข่หนึ่งฟองค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเบอร์สามก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมนะคะ ให้ส่วนผสมพอเข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมวานิลาค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันอีก สามสิบ กรัม หรือว่าจะเป็นเนยละลายก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ในสูตรเรานะคะ จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมแป้งอเนกประสงค์ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เอามาผสมกับผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมพอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทลงไปในส่วนของของเหลวได้เลยค่ะ ผสมนะคะ จนกระทั่งเนื้อแป้งเนี่ยเนียนนะคะ ไม่เป็นเม็ดแป้งนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกรองสักหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยเนียนนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นเม็ดแป้งค่ะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็หาฝามาปิดค่ะ เราจะพักแป้งตัวแป้งแพนเค้กเนี่ยประมาณสักสิบนาทีนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จ เราก็จะมาเทตัวแป้งแพนเค้กใส่ในขวดเพื่อเราจะบีบให้เกิดลวดลายนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีตัว ขวดบีบอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ช้อนตักหรือว่าละเลงบนกระทะแพนเค้กได้เลย หรือว่าบนกระทะธรรมดาเนี่ยค่ะ พอเราเตรียมแป้งแพนเค้กเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงมากเนี่ย ตัวแป้งเราอาจจะเกรียมก่อนที่ตัวหน้าชีสเราจะละลายนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มจากการทอด จะเป็นแฮมก็ได้ค่ะ ไส้กรอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบคอน เป็นปูอัดก็แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นแฮมนะคะ พอหลังจากที่เรากริลตัวแฮมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำแป้งแพนเค้กนะคะ มาบีบให้ทั่วตัวกระทะเลยค่ะ เพื่อให้เกิดลวดลายนะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ตัวบีบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ทัพพีนะคะ ตักตัวแป้งแพนเค้กละเลงลงบนกระทะได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะ พอเราตอกลงไปเสร็จก็ละเลงให้ไข่เนี่ยกระจายทั่วทั้งแผ่นของตัวแป้งแพนเค้กนะคะ ก็ทำให้ตัวแผ่นแป้งของเราเนี่ยมีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ความหนากับตัวแป้งแพนเค้กของเราด้วยนะคะ พอหลังจากไข่เนี่ยเริ่มสุกดีนะคะ เราก็จะใส่ตัวท็อปปิ้งที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮม หรือว่าไส้กรอกเบคอน หรือว่าจะเป็นปูอัดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ พยายามกระจายให้ตัวท็อปปิ้งของเราเนี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะคะของตัวแป้งแพนเค้ก หลังจากนั้นเราก็จะใส่มายองเนสค่ะ แล้วก็จะเป็นพิซซ่าซอสนะคะ หรือจะเป็นพาสต้าซอส หรือว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ ตามแต่ที่เราชอบนะคะ ใส่ไปให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ และเราก็จะเพิ่มกลิ่นกับรสชาตินะคะ ด้วยออริกาโนอบแห้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ มากน้อยตามที่เราชอบเลยค่ะ โรยลงไปนะคะ ให้ทั่วทั้งแผ่นแป้งแพนเค้กเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ อบประมาณสัก ห้า นาทีนะคะ ก็จะทำให้ตัวหน้าของชีสของเราเนี่ยละลายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยกรอบอร่อยกำลังดีเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แพนเค้กพิซซ่าค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ